แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน อี พี ที่ เจ็ด นี้ วิถีเงินล้าน ล้านแรกแห่งความสำเร็จ แน่นอนครับว่าความสำเร็จของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และแต่ละคนนั้นมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน กระผมก็อยากจะนำเสนอ เก้า คำพูดที่ดีที่สุดของ Steve Jobs มาดูกันเลยนะครับว่า Steve Jobs นั้นเคยพูดอะไรเอาไว้บ้าง เก้า บทเรียนจาก Steve Jobs บุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เป็น ซี อี โอ ระดับแสนล้านที่ควรค่าแก่การศึกษาอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง Steve Jobs นั้นได้พูดไว้ หลายอย่างด้วยกัน วันนี้กระผมก็อยากจะนำเสนอ เก้า คำพูดที่ดีที่สุดของ Steve Jobs บทเรียนที่หนึ่งก็คือ Steve Jobs เคยพูดว่า นวัตกรรมเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างผู้นำและผู้ตาม นวัตกรรมหรือวิธีการใหม่เป็นสิ่งไร้ขีดจำกัด มีเพียงจินตนาการเท่านั้นที่มีขอบเขต ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเริ่มคิดนอกกรอบ ถ้าคุณทำงานในภาคธุรกิจที่กำลังเติบโต ต้องรู้จักคิดหาทางทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ลูกค้าพึงพอใจ และอยากจะทำธุรกรรมด้วย แต่ถ้าคุณอยู่ในธุรกิจที่กำลังหดตัว ต้องรีบออกมาจากธุรกิจนั้นโดยเร็ว และเปลี่ยนแปลงก่อนที่คุณจะกลายเป็นคนตกยุค ตกงาน หรือธุรกิจล่มสลายในที่สุด และต้องจำไว้เสมอว่า คุณจะผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้นะครับ ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงณบัดนี้เลย บทเรียนที่สอง สตีฟ จ็อบส์ พูดว่า จงเป็นคนที่มีคุณภาพสูง คนบางคนไม่เคยชินกับการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คาดหวังความเป็นเลิศ ไม่มีหนทางลัดสู่ความเป็นเลิศ คุณจะต้องตั้งใจและให้ความสำคัญ ใช้ความสามารถทักษะและพรสวรรค์ที่มีพยายามทำให้มากกว่าคนอื่น มีมาตรฐานสูงกว่า และใส่ใจในรายละเอียดที่ทำให้เกิดความแตกต่าง ความเป็นเลิศไม่ใช่เรื่องยาก แต่คุณต้องลงมือทำทันที แล้วคุณจะประหลาดใจในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต บทเรียนที่สาม วิธีเดียวที่จะทำงานให้ได้ผลดีเยี่ยมคือ คุณต้องรักในสิ่งที่ทำ ถ้าคุณยังไม่เจอสิ่งที่รักในตอนนี้ จงมองหาไปเรื่อยๆ อย่าด่วนสรุป เพราะมันเป็นเรื่องของหัวใจ คุณจะรู้ได้เอง เมื่อเจอสิ่งที่รักจริงๆนะครับ จงทำในสิ่งที่รัก มองหาอาชีพการงานที่ทำให้คุณ มีจุดประสงค์ มีทิศทาง และมีความพึงพอใจในชีวิต เมื่อคุณมีเป้าหมายและพยายามไปให้ถึง มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายและความพึงพอใจ ซึ่งไม่เพียงช่วยให้มีสุขภาพที่ดี และมีอายุที่ยืนยาวเท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกดี เมื่อคุณต้องเผชิญกับอุปสรรค บทเรียนที่สี่ คุณก็รู้ว่าอาหารส่วนใหญ่ที่เรากิน เราไม่ได้ผลิตด้วยตัวเราเอง เราสวมใส่เสื้อผ้าที่คนอื่นผลิต เราพูดภาษาที่คนอื่นพัฒนาขึ้น เราใช้คณิตศาสตร์ที่คนอื่นค่อยๆปรับปรุงมาเรื่อยๆ ผมหมายถึงว่าเราเป็นฝ่ายรับอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นคงเป็นความรู้สึกที่น่าปลาบปลื้มอย่างยิ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ สตีฟ จ็อบส์นั้นคงหมายถึงหากเราเป็นนักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ จงใช้ชีวิตตามหลักศีลธรรม พยายามทำให้เกิดความแตกต่างบนโลกใบนี้ และมีส่วนร่วมให้เกิดสิ่งที่ดีงามยิ่ง คุณจะพบว่ามันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายมากยิ่งขึ้น และยังเป็นยาแก้เบื่อที่ได้ผลดีอีกด้วย ลองมองไปรอบๆตัว แล้วคุณจะพบว่ามีสิ่งต่างๆ ให้คุณได้ทำอยู่เสมอ จงพูดคุยกับผู้อื่นถึงสิ่งที่คุณกำลังทำ แต่อย่าพร่ำสอน หรือคิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอ อย่าหลงตัวเอง เพราะจะทำให้คนอื่นไม่อยากคุยด้วย ขณะเดียวกัน คุณต้องไม่กลัวที่จะทำตัวอย่าง และใช้โอกาสที่มี บอกเล่าถึงสิ่งที่คุณกำลังทำ บทเรียนที่ห้า สตีฟ จ็อบส์ได้พูดว่า มีคำพูดในพุทธศาสนาว่า จิตของผู้เริ่มต้น มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างยิ่ง ที่ทุกคนควรจะมีจิตของผู้เริ่มต้น ซึ่งสตีฟ จ็อบส์ได้อธิบายว่า มันเป็นจิตที่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ซึ่งค่อยๆทำให้เราตระหนักถึงแก่นแท้ของสิ่งเหล่านั้น จิตของผู้เริ่มต้น ก็คือการนำหลักการของเซนมาปฏิบัติจริง เป็นจิตบริสุทธิ์ที่ปราศจากอคติ การคาดหวัง การตัดสิน ความลำเอียง ให้คิดว่าจิตของผู้เริ่มต้น เป็นเหมือนจิตของเด็กน้อย ซึ่งเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ความสงสัย และความประหลาดใจ บทเรียนที่หก เราคิดว่าโดยทั่วไปแล้ว คุณต้องดูโทรทัศน์เพื่อพักสมอง และคุณใช้คอมพิวเตอร์ เมื่อต้องการให้สมองทำงาน ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา มีรายงานการศึกษาจำนวนมากที่ยืนยันหนักแน่นว่า การดูทีวีส่งผลเสียด้านจิตใจ และมีอิทธิพลด้านศีลธรรม คนที่ติดทีวีส่วนมาก แม้จะรู้ว่ามันทำให้ชินชา และเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ แต่ก็ยังใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งอยู่หน้าจอสี่เหลี่ยม ดังนั้นจงปิดทีวีซะเถิด เพื่อถนอมเซลล์สมอง แต่ต้องระวัง เพราะการใช้คอมพิวเตอร์ ก็อาจเป็นการพักสมองได้เช่นกัน ลองเปลี่ยนมาเล่นเกมที่พัฒนาสติปัญญาจะดีกว่า บทเรียนที่เจ็ด สตีฟ จ็อบส์ได้พูดว่า ผมสูญเสียเงินไป สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ภายในหนึ่งปี มันทำให้ผมรู้จักตนเองดีขึ้น อย่ามองว่าการทำผิดกับความผิดเป็นเรื่องเท่าเทียมกันนะครับ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่ล้มเหลวหรือทำผิดเลยนั้น ไม่มีหรอกครับ มีแต่คนที่ประสบความสำเร็จ เคยทำผิดพลาดและรู้จักเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อทำให้ถูกต้องในครั้งต่อไป หรือทำให้ดียิ่งขึ้น พวกเขามองความผิดพลาดเป็นเรื่องเตือนสติ มากกว่าความสิ้นหวังหรือผิดหวัง การไม่ทำผิดเลยแสดงว่าคนนั้นไม่เคยใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ บทเรียนที่ แปด สตีฟ จ็อบส์ได้พูดว่า ในโลกนี้ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด คนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ผิดพลาดเช่นกัน ไม่งั้นแล้วเราจะเกิดมาทำไมเล่า คุณรู้หรือไม่ว่ามีเรื่องใหญ่หลายๆเรื่องที่ต้องทำให้สำเร็จในชีวิต และรู้หรือไม่ว่าเรื่องสำคัญเหล่านั้นจะถูกฝุ่นจับ เมื่อคุณใช้เวลา มัวแต่นั่งคิดมากกว่าการลงมือทำ เราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมกับของขวัญชิ้นหนึ่งที่จะมอบให้กับชีวิตของเราเอง ของขวัญที่เต็มไปด้วยความปรารถนา ความสนใจ ความหลงไหล และความอยากรู้อยากเห็น ของขวัญชิ้นนี้แท้จริงแล้ว มันคือเป้าหมายของเรานั่นเอง คุณตั้งเป้าหมายของคุณโดยไม่ต้องขออนุญาตใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน ครู พ่อแม่ นักบวชหรือเจ้าหน้าที่ ก็ไม่อาจเลือกเป้าหมายให้คุณได้ นอกจากคุณจะต้องหาจุดมุ่งหมายด้วยตัวของคุณเอง บทเรียนที่ เก้า สตีฟ จ็อบส์ได้พูดว่า เวลาของคุณมีจำกัด จงอย่าเสียเวลาใช้ชีวิตตามแบบคนอื่น อย่าติดอยู่ในหลักความเชื่อ ซึ่งทำให้คุณใช้ชีวิตตามผลความคิดของผู้อื่น อย่ายอมให้เสียงความคิดของคนอื่น มากลบเสียงที่อยู่ภายในตัวของคุณ และที่สำคัญที่สุด คือคุณต้องมีความกล้าที่จะทำตามที่หัวใจของคุณปรารถนา และสัญชาตญาณของคุณมันเรียกร้อง เพราะมันรู้ดีจริงๆแล้วคุณต้องการเป็นอะไร ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นให้กลายเป็นเรื่องรองไปเลยนะครับ คุณเบื่อหรือเปล่ากับการใช้ชีวิตตามความฝันของผู้อื่น ไม่ต้องสงสัยเลย ก็มันเป็นชีวิตของคุณเอง คุณมีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องมีใครมาคอยบงการหรือขัดขวาง ลองให้โอกาสตัวเองฝึกความคิดริเริ่ม ในบรรยากาศที่ปราศจากความกลัว และแรงกดดัน จงใช้ชีวิตตามที่คุณเลือก และเป็นเจ้านายตัวเอง วันนี้ แปดหนึ่งสี่ อี เอฟ เอ็ม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะครับ